ถ้าจะเข้าใจ ในสิ่งที่ พระองค์ท่านตรัสออกมา อยากรู้พุทธศาสนาเป็นยังไง หลับตาลงไป หรือลืมตามันก็เห็นอยู่ชัดๆสิ่งที่เรารู้กันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ ออกไปรู้ทั้งชอบและไม่ชอบ นั่นแหละสี่วงของอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สิ่งอายตนะคือนี่ขันธ์ทั้งห้าที่ปฏิบัติแล้วก็เป็นอยู่แบบนี้นะ ที่เราทุกคนก็เหมาว่าอันนี้แหละคือตัวตนของตนไม่ว่าหัวแขนขาเป็นเพศชายเพศหญิงอัตตาคือคนคือสัตว์นี่คือรูปขันธ์ที่เป็นหัวแขนขารูปร่างอันนี้คือรูปธรรม ถ้าไม่มีพระองค์ท่านตรัสรู้แล้วยก สัจจะความจริงนี่พระสัจธรรมออกมาประกาศให้กับพวกเรา เราก็รู้แต่ทราบว่าอันนี้ก็คือตัวเราเท่านั้นเอง นี่แหละคือความกำหนัด และความขัดเคือง สิ่งที่ออกไปสัมผัสเรื่องราวต่างๆที่จะปรุงจะแต่งเป็นเหตุเป็นผลแล้วเกิดเป็นอารมณ์ก็จากนั่น อาคารของนิสัยวาสนาที่เรียกนะ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เจตนานั่นคือตัวกรรมการกระทำความรู้ที่ชอบจะออกไปทำนะ กรรมเป็นแดนเกิด สิ่งที่เชื่อนั่นที่หนุนให้ทารกหรือเด็กแต่ละคน มีนิสัยจริตเป็นแบบไหน จะเป็นคนเรียบร้อยหรือคนแข็งกระด้างหรือหงุดหงิดรำคาญหรือเป็นคนใจดีหรือคนพูดมากหรือไม่พูดก็ได้ นั่นไม่มีทำไมเป็นความจริง แต่เราเนี่ยจะตามหาทำไมทำไมเพราะเราไม่เคยย่นเข้ามาเรียนเรื่องของกายใจของตัวเองเราถึงไม่มีคำตอบ ถึงมีแต่เรื่องนั่น ทั้งชอบใจและไม่ชอบใจสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายออกไปเกี่ยวโยงกับการกระทำของผู้อื่น แล้วก็สถานที่นั่นที่เราได้ออกไป ตรงไหนทำกิจการงานหรือเกี่ยวโยงกับไปใจสี่ ที่เอามาสัมผัสกับเรื่องสรีระคือกายกายนี้นั่นสิ่งที่เรารู้รับทราบ คนที่เกิดมาถึงได้ มาเรียนนั่น ถึงไม่รู้จักต้นหรือจักปลายเพราะเกิดมาเช่นไรก็ไม่ทราบหมดลมหายใจตายไปจะไปไหนก็ไม่รู้ นั่นคำตอบไม่มี สำหรับผู้ที่หมดโอกาสคือลมหายใจ แต่นั่นที่เรานั่งอยู่นี่สิ่งที่พระองค์นี้กำลังพูดมาจากนี่ประพฤติปฏิบัติขยับตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เนี่ย สิ่งที่พระพุทธเจ้าจอมปราชญ์ประทานให้ทางก้าวเดินพระสัทธรรมนะ ประกาศความจริงออกมาองค์ท่านประพฤติปฏิบัติถึงตกทอดแนะนำอันนี้เราประพฤติปฏิบัติตามถึงเห็นชัดประจักษ์กับจิตใจของตัวเอง เอานี้มาเล่าเหมือนอดีตที่ก่อนนั้นเราก็เป็น เหมือนกับศรัทธาญาติโยมทุกคนเพราะเกิดก็เหมือนอย่างนั้น เพราะไล่มาตั้งแต่ระดับนี่แหละ นั่นแหละออกมาจากท้องแม่เป็นเด็ก จริตนิสัยเป็นแบบไหนแต่ละคน แม้อยู่ในตระกูลเดียวกันเป็นพี่เป็นน้องทำไมถึงต่างกัน นี่แหละคือสิ่งพุทธเจ้า และจอมปราชญ์นักปราชญ์บัณฑิต ท่านไม่มาเรียนอะไร ย้อนกลับมาเรียนที่ตัวเอง เริ่มมาแก้ตัวเองมาปรับปรุงตัวเองรู้จักผิดจักถูกของตัวเองแล้วก็ดำเนินในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่เป็นคลองของธรรมนั่นหลักของใจที่เกาะเข้าไว้หลักของความเมตตาปราณี ความโอบอ้อมอารี นั่นมีความเกื้อกูลมีความมีน้ำจิตน้ำใจปรารถนาหวังความสุขนั่นให้กับจิตใจ ดวงรอบข้างนะนั่นแหละคุณธรรมที่แสดงออกเพราะความ เคยเจ็บ เคยร้อนแต่มันสุขพอพลิกกลับเข้ามายิ่งให้เท่าไหร่ เรากลับ เป็นใจที่เกิดค่าเห็นรอยยิ้ม เห็นเขาปรับเปลี่ยนหรือเขาสู่เส้นทางมีแต่มุทิตาจิตฟังดูสิ จิตใจพื้นฐานของพรหมวิหารธรรมทิฏฐิความเห็นนั่นคือสมบัติขาวะอริยสัจของใจดวงนี้นะ <coughs> เมตตากรุณามุทิตาฟังดูสิอุเบกขา มองไปก็เข้าใจเพราะย้อนกลับอดีตของเรานั้นเป็นแบบไหนผู้ที่ทิฏฐิความเห็นที่ผิดเหมือนอดีตแต่ก่อนที่เราเคยเป็น นั่นแหละจอมปราชญ์นักปราชญ์บัณฑิตนาบุญของโลกที่เป็นคติตัวอย่าง ฐานของจิตความรู้ที่แสดงออกมา ไม่มีอะไรมีแต่น้ำอัดน้ำธรรมนั่นคือความเมตตาปราณีความโอบอ้อมอารีมีแต่ความเกื้อกูล ฝากกันไว้นี่แหละคือศาสนาจริงๆคือย่นกลับมาเรียนกายใจของตัวเองนี่แหละ ทำความดีความเมตตาปราณีไม่มีนะที่ว่าเราจะเสียนะ